กามาริยะยากัตนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ศรีปุตรีค่ะ ศรีปุตรีมี 3 สาขานะคะ สาขาหนึ่งคือผ้าคลุมผม เราผลิตจากผ้าบาวา เป็นผ้าวอยมาจากประเทศญี่ปุ่น ตกแต่งเพชรจาก Swarovski เป็นเพชรที่มีคุณภาพที่สุดในโลก เราเน้นถึงวัตถุดิบที่มีคุณภาพ แล้วก็ลวดลายการปักที่เป็นอัตลักษณ์ของศรีปุตรี มีงาน handmade นะคะ มีงานปักมือ แล้วก็มีงานปักจักรและงานติดคริสตัลค่ะ กลุ่มลูกค้าเนี่ย 80% เนี่ยเราส่งออกไปต่างประเทศ ประเทศจีน อุซเบกิสถาน มาเลเซีย บรูไน ในซาบะห์ สราวัก จุดเด่นของเราคือความปราณีตแล้วก็ความคงทน เฉดสีคร่าวๆตอนนี้มีประมาณ 50 กว่าสีค่ะ ลายแต่ละลายเราคิดโดยผู้บริหารของศรีปุตรีนะคะ อย่างลายออคิดไทยเนี่ย อันนี้เป็นที่นิยมมาก เป็นลายปักฉลุ มีความละเอียดประณีตจะไม่แข็ง แล้วก็สาขา 2 เป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายมุสลิม ทั้งผู้หญิงผู้ชายก็มีของเด็กด้วย เสื้อผ้าสไตล์มุสลิมค่ะ เกอบายา บานง อาบายาค่ะ แล้วก็สาขา 3 คือที่มาเลเซียรัฐกลันตัน พิกัดร้านอยู่ถนนสายกลางนะคะ ช่องทางการติดต่อก็คือ Bawal Sriputri เบอร์โทร 0841992731 ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนสตรีมุสลิมทุกท่านนะคะ ที่ใส่ผ้าคลุมผม เชิญชวนให้มาชมที่ร้านนะคะ อยากจะให้มาชมแล้วท่านจะติดใจแล้วก็จะรักศรีปุตรีค่ะ